นี่คือ เอ ไอ ตัวแรกครับที่คุณสามารถใช้งานใน เอ ไอ ได้ในขณะเดียวกันคุณสามารถทำเงินกับ เอ ไอ ตัวนี้ได้ด้วยนะทุกคน ไปดูว่าออนทำอะไรได้บ้างครับ ตัวนี้คือ เอ ไอ Chatbot แชทสี่สิบ ภาษาทั่วโลกครับคุยได้ทุกเรื่องคุยได้ทั้งวัน คุยคุณอยากจะหาข้อมูลอยากจะให้เขาทำอะไรอยากให้สรุปอยากให้เขียนจดหมาย อยากให้ทำอะไรให้ เอ ไอ ทำคุยกับ เอ ไอ ได้เลย เอ ไอ Art มีหลากรูปแบบที่คุณจะสร้างรูปสร้างวิดีโอสร้างคอนเทนต์สรุปวิดีโอสรุปข้อมูลให้กับคุณโหทำงานได้เยอะมากสำหรับตัวนี้แล้วออกรูปมาสวยงามมากๆเลยครับทั้งวิดีโอทั้งภาพนะครับแล้วก็เรื่องของการต่อยอดเชิงธุรกิจของคุณเอาไปใช้ได้เลยครับ และนี่คือร้านค้าของเราพันธมิตรทั่วประเทศที่สมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถไปช็อปใช้ได้และได้ point คืนกลับมาสองเปอร์เซ็นต์และเราจะมีโค้ดพิเศษนะครับบอกเพื่อนๆเพื่อนๆไปกินช็อปใช้เราได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สนุกมาก ส่วนร้านค้านะครับที่อยากจะมีชื่อบน เอ ไอ ของเราก็แจ้งมาได้เราจะส่งคนไปเยี่ยมเยียนร้านค้าคุณถึงที่จะคุณจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ นี่คือ G Card บัตรเดียวนะฮะที่จะเอารายได้ของเราในใส่ไว้ และคุณไปช็อปได้ทั่วโลกนะครับกับ Mastercard นั่นเองทุกคน และ ห้าสิบสาม บทเรียนนี้ถือว่าเป็นโอ้แบบบทเรียนที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าคุณเรียนแล้วคุณจะได้ความรู้และพิเศษคือที่นี่เขาให้อนุญาตนะครับแจกลายเส้นให้กับคุณด้วยสำหรับคนที่สนใจนะลายเส้นตัวนี้ก็คือการทำ Affiliate แล้ว Affiliate เนี่ยทำบนระบบ เอ ไอ ได้เลยทำบนมือถือปฏิบัติการบนมือถือไม่ต้องมีแอปไม่ต้องมีเว็บนะครับง่ายมากเพียงแค่คุณเป็นเพื่อนกับ bigbot แบบนี้นะฮะและให้ใส่รหัสตอนที่ลงทะเบียนนะครับ เอ เค หนึ่งหนึ่งสองสอง ครับส่วนสูตรลับที่ผมจะแจกวันนี้นะครับทุกคนสูตรการทำเงินเดือนละ สองแสน ด้วย เอ ไอ ตัวนี้ทำอย่างไร คุณต้องรีบขอมาเลยครับผมจะแจกให้กับทุกคนเลย